ครับต่อไปนะครับเรามาต่อกันในตอนที่สอง ของพระคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ นะครับตอนนี้ก็มาพูดถึงธาตุธาตุสี่วิปลาสนะ คำว่าวิปลาสก็คือเป็น แปลว่ามันผิดปกติผิดแผก นะฮะมันมันประหลาดนะฮะมันผิดแผกไปจากเรื่อง เอ่อ ในสภาวะที่ปกติหรือทั่วๆไปงั้นเราลองมาดูว่า ธาตุทั้งสี่มันวิปลาสเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะฮะ อันนี้ก็พูดถึงปฐวีธาตุนะเวลาที่ปฐวีธาตุมัน มันผิดปกติไปหรือวิปลาสไปเนี่ยก็จะมีลักษณะอาการ ก็คือมีเหาและเลนมากเลนก็เป็นเป็นตัว เป็นเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะฮะมีลักษณะคล้ายเหานั่นเอง นะก็จะจะเกาะ อยู่ตาม ขนตามผมต่างๆนะฮะมีเหาและเลนมาก มีไข้นะครับมีท้องขึ้นท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อ เจ็บท้องด้วยนะนอกจากนี้ก็จะมีอาการตกเลือด นะฮะอาการตกเลือดคือเลือดเนี่ยออก เลือดออกไม่ค่อยหยุดนะครับอาจจะตกในแง่ของ เอ่อถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ออกทาง ทางช่องทวาร นะครับช่องทวารสตรีนั่นเอง มีอาการเหม็นเน่านะครับ เสียดแทงในท้องนะฮะมีลมเสียดแทงขัดสะโพกรู้สึกปวดไปตามข้อสะโพก รู้สึกทำให้เจ็บในอก นะเนื้อฟกช้ำ เล็บมือเขียวเท้าเขียวอ่ะอันนี้คือหน้าแปลกนะเป็นอาการถ้าเรามองเทียบแผนปัจจุบันเป็นอาการของอะไรนะครับเราก็แต่โบราณเราเรามองว่ามันเป็นเรื่องของธาตุดิน นะครับเป็นเรื่องของธาตุดินซึ่ง ซึ่งจุดเด่นนะฮะขีดตรงคำว่าเหาและเลน งั้นเวลาข้อสอบออกมาบางทีเขาอาจจะยก ยกยกข้อความตรงนี้มาทั้งหมด แล้วก็บอกว่าเหาและเลนมากนะฮะให้ขีดตรงนี้ซึ่ง ซึ่งจะแตกต่างจากธาตุอื่น นะครับเราก็คือเราต้องมีตัวเดาเหมือนกันบางทีเราอาจจะไม่ต้องจำทั้งหมด นะแต่เวลาที่เราจะทำงานเราอาจจะต้องมาเปิดค้นคว้าดู แต่ที่เราไปสอบเนี่ยเราก็มาให้สังเกตว่า นะฮะมีมีจุดที่เราควรจะจำมีจุดที่เราควรจะเน้น นะเราคงไม่ต้องจำทั้งหมดว่ามีอาการไข้ท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อเหม็นเน่าอะไรต่างๆแต่พอเจอเหาและเลนก็ให้นึกถึงปฐวีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้พอเราพูดเสร็จเราลองมาทำข้อสอบกันดูแล้วเราก็จะเห็นว่ามัน มันมันไม่ได้ถ้าเราจะทำทำข้อสอบให้ผ่านนะไม่ได้ยากนะครับแต่ให้มีจุดหลักในการจำส่วนอาโปธาตุที่เป็นวิปลาสนั้นนะฮะก็คืออาโปธาตุที่มีความผิดปกติไปผิดแผกจากอย่างอื่นแล้วก็คือมีอาการให้จุกอก มีการแน่นจุกอก นะครับก็บางทีถ้าเราสังเกตแล้วอาการพวกนี้ก็จะเป็นผสมปนเปนะครับมีทั้งธาตุลมธาตุอะไรที่เข้ามาผสมปนเปกันด้วยซึ่งทำให้เราแยกอาการพวกนี้ลำบากมาก อาโปธาตุก็จุกอกมีการลงท้องนะฮะก็คือถ่ายท้อง แล้วก็แปลเป็นกระสายกร่อน คำว่ากระสายกร่อนก็คือมีอาการเป็นโรคของความเสื่อมที่เกิดจาก เป็นความเสื่อมนะฮะเป็นเป็นเป็นกระสายกร่อนนะฮะที่ทำให้เกิด เป็นโรคของความเสื่อมโดยเฉพาะกระสายกร่อนก็เป็นโรคที่ ที่เกิดจาก เป็นโรคกระสายที่มีผลต่อระบบทางเดินปัสสาวะนั่นเอง มีอาการให้ขัดหนักขัดเบานะฮะจะอุจจาระหรือปัสสาวะก็ไม่ค่อยออกพูดง่าย ตึงบริเวณหัวเหน่าเนี่ยเป็นลักษณะของอาศัยกร่อน ท้องน้อยเป็นก้อน นะฮะและเป็นลูกกลิ้งขึ้นลง นะฮะเป็นลูกกิ้งกลิ้งขึ้นกลิ้งกลิ้งขึ้นกลิ้งลงนั่นเองนะกลิ้งไปมานั่นเอง นอกจากนี้ยังตกเลือดตกหนองด้วยนะฮะเป็นเลือดเป็นหนองออกมา เป็นพลดึก รู้สึกทำให้ร้อนหน้าร้อนหลังดังเพลิงเห็นไหมมีความร้อนเห็นไหมเป็นเรื่องถ้าเรามองแล้วมันเตโชก็เข้ามาเกี่ยวอาโปก็ใช่วาโยก็ใช่ซึ่งเรามันพอมันแยกอาการแล้วมันแยกไม่ได้เลย เป็นกลุ่มอาการซึ่งส่งผลกระทบต่อกันหมด มีการเหลืองซีดผอมเกิดเสลด นะมีการเสลดก็เยอะมือเท้าเย็นขัดสีข้างนะก็ยังพูดว่าหญิงขัดซ้ายชายขัดขวา <coughs> แล้วก็ไข้จับ อันนี้ลักษณะอาโปเป็นวิปลาส นั้นจุดเด่นจำตรงไหนครับจุดเด่นอาโปก็ให้จำว่า มีลักษณะตกเลือดตกหนองนั่นเองนะซึ่งเป็นธาตุน้ำแต่อาการอื่นก็ยังคงมีเรื่องของลมและก็ ธาตุ อื่นนะฮะมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ โทษครับ ส่วนวายโยนะฮะวายโยที่เป็นวิปลาสเป็นไง วายโยที่เป็นวิปลาสก็จะมีลักษณะเป็นตะคริวโอ้ตะคริวนี่ลมแน่นอนเพราะฉะนั้นเห็นตะคริวเมื่อไหร่ให้นึกถึง วายโยนะครับจุดเด่นคือตะคริวนะฮะบางทีเราจำตะคริววายโยจำสั้นๆส่วนอาการอื่นที่เสริมเราก็ดูไป มีเมื่อยมือเมื่อยเท้าอาการลมไหมลมหูตึงหือนะหูเนี่ยอื้อตึงก็ลม นะเป็นลมจันทภูสังหรือรุถังด้วยซ้ำ นะหนักเอวหนักสันหลังก็คือปวดเมื่อยไปหมด อาเจียนแต่ลมเปล่าเห็นไหมลมอันนี้ลมชัดเจน เจ็บอกขัดเข่าหายใจขัดอกก็ลม เป็นหวัดนะหวัดนี่จะเป็นเสมหะ หอบหืด นะฮะตาลายวิงเวียนหน้าตานี่ก็เป็นลมงั้นดูแล้วอาการส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของลมก็น่าจะใช่นะเพราะฉะนั้นแต่จุดเด่นก็คือตะคริว นะครับ ส่วนเตโชธาตุนั้นไม่ยากนะครับเตโชธาตุก็คือเรื่องของความร้อน แต่ความร้อนในที่นี้ที่เป็นวิปลาสเตโชวิปลาสอันนี้ก็คือให้ร้อนปลายมือปลายเท้าดุจปลาดุกยอกโอ้โหมันร้อน นะฮะปวดแสบแล้วก็เหมือนทั้งปวดด้วยพูดง่ายปลาดุกนี่มันเวลามันยอกกันแล้วเนี่ยปวดมากแล้วก็ร้อนด้วย ร้อนที่ไหนบ้างครับร้อนปลายมือปลายเท้า ร้อนในท้องในไส้ และจุดเด่นก็คือบวมหน้าบวมหลังบวมเท้าเลย นะเป็นเม็ดแสบร้อนดังหัวผดขึ้นทั่วตัว แล้วก็หลบแล้วก็หลบไปกลับกลับเข้าไปด้านใน ทำให้เจ็บหลังตกมูกเลือดตกหนองโอ้ก็คล้ายกับถ้าเราดูตกเลือดตกหนองเดี๋ยวก็จะไปคล้ายกับอาโป นะครับนั้นสรุปแล้วจุดเด่นของปัทวีให้ดูที่เหาและเลน นะอาโปนะครับก็มีการตก ตกเลือดนะมีการตกเลือด เหม็นเน่า ส่วนวายโยเป็นตะคริวเป็นโรคลมเตโชร้อนอ่าจำง่ายๆแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเวลาไปสอบนะฮะมีหลักในการจำอาจจะย่อลงไปตรงนี้ครับอาจารย์ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนมาดูธาตุสี่เป็นตรีโทษเป็นยังไง คำว่าตรีโทษก็เป็นโทษที่เกิดจากสมุฏฐานทั้งสามมาประชุมกันมารวมกัน นะมาร่วมกันทำให้เกิดอาการ ก็คือปิตตะวาตะและเสมหะ นะธาตุทั้งสี่เป็นตรีโทษก็คือโรคเนี่ยมันเข้าสู่ในระยะอาการหนักอาการของตรีโทษเนี่ยอาการหนักซึ่งจะตกถึงสันนิบาตอยู่แล้ว นะพออีกวันหนึ่งก็ตกถึงสันนิบาตเอ้ยพออีกระยะหนึ่งก็จะตกถึงสันนิบาตซึ่งจะยิ่งรักษายาก นี่ปฐวีธาตุเป็นตรีโทษเป็นยังไง อาการก็จะมีอาการให้รากนะทรวงอกแห้งให้รากก็คืออาเจียน มีอาการรู้สึก อกแห้ง กายแข็งดังท่อนไม้ขีดนะครับ เราเน้นตรงนี้เลยกายแข็งดังท่อนไม้เห็นไหมเหมือนกับ ธาตุสี่เป็นฮะธาตุสี่พิการ นะครับธาตุสี่พิการ ธาตุดินพิการ ไม่รู้รสอาหารเป็นไข้เจ็บอกกินแล้วแสบท้องร้อนในอกในท้องท้องพองเขียวช้ำทั่วร่างกาย นะจุดเด่นให้จำที่กายแข็งเหมือนท่อนไม้นะครับอันนี้คือธาตุสี่เป็นตรีโทษ ส่วนอาโปธาตุนะร่างกายก็กลับจะสู้ผอมเหงื่อตกนะเหงื่อก็เป็นธาตุน้ำ ตึงตัวตึงหน้า กินอาหารน้อย นะรู้สึกกระหายน้ำให้ขัดในท้องเป็นลมลั่น อยากแต่ของมันครึ่งโกรธ นะให้ร้อนให้เย็นในอก เป็นไข้จับปากชุ่มขมร้อนเผ็ดหวาน นะก็คือเวลาเป็นไข้ก็อาจจะมีทำให้รู้สึกว่าการรับรสต่างๆเนี่ยหรือ หรือการรับรสต่างๆนี่ผิดเพี้ยนไปแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองมีการปากขมปากเผ็ดปากร้อนอยู่เรื่อย อันนี้จุดก็เป็นอาโปธาตุพิการอาปาเป็นอาโปธาตุเป็นตรีโทษ อาโปธาตุเป็นสาเหตุ นอกจาก นี้ก็จะมีวายโย วายโยจะมีอาการครับวายโยเป็นตรีโทษเป็นยังไง วายโยก็ผอมเหลืองนะซูบเศร้าหมอง จุกอกเป็นก้อนในทรวงในท้องให้รากสะอึกเรอใจสั่น หวานปาก อาเจียน ร้อนในอกปวดศีรษะ เจ็บอกคันตัวและไอ ฮะวายโยเป็นไงบ้างครับ นี้วายโยก็ให้สังเกตเรื่องของ มีสะอึกมีเลอนะมีอาการเป็นกลุ่มของลมนั่นเอง ส่วนเตโชก็แน่นอนร้อนอีกแล้วนะครับไม่ง่าย ร้อนในท้องปวดมวนท้องร้อนรุ่มกาย นะแล้วก็อย่างนี้ก็จะมีอาการของลมเข้ามาแทรกเช่นวิงเวียนหน้าตามือเท้าตายไอมีเสมหะ เมื่อยขบอันนี้ก็เป็นลมเข้ามาแทรกเป็นลมมือเท้าสั่นให้ร้อนเสียว นะจุดเด่นคือร้อน นะเป็นเตโชแต่ก็จะมีอาการลมอื่นเข้ามาแทรกอีก ซึ่งถ้าเรามองแต่อาการแล้วก็ค่อนข้างแยกมากแยกยากมาก นั้นก็มีจุดเด่น นั้นสรุปแล้วปฐวีเป็นให้ดูที่กายแข็งท่อนไม้ นะครับอาโปก็เหงื่อนะครับวายโยก็ วายโยก็เป็นไงฮะเป็นจุกอกเป็นก้อนนะมีเลอมีสั่น นะครับส่วนเตโชก็ร้อนในท้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาการแต่ละกลุ่มนั้นก็ยังมีธาตุอื่นผสมปนเปกันอยู่ด้วย นะครับ แล้วก็พูดถึงลักษณะอาการของทุวันโทษคำว่าทุวันโทษก็คือโทษสองอย่าง นะโทษหรือโรคที่เกิดมีสาเหตุจาก สาเหตุมาสองอย่าง <coughs> ทุวันโทษอันแรกก็คือเสมหะ กับลมนะครับสมุฏฐานเสมหะกับวาตะซึ่งมา มาร่วมกันแล้วก็จะทำให้เกิดมีอาการให้ร่างกายชุ่มไปด้วยเหงื่อ นะเหงื่อก็เป็นเหงื่อก็ให้ดูว่ามัน มันมีอิทธิเหงื่อเนี่ยจะเป็นตัวแทนของเสมหะได้เหมือนกัน เจ็บทั่วกายอันนี้เป็นลมแน่นอนง่วงนอนก็ลมหนักเนื้อหนักตัวก็ลม เจ็บศีรษะก็ลม มักเป็นหวัดและไอนะจุดเด่นเวลาที่เราจะดูว่ามันเป็นทุวันโทษอะไรให้ดูให้ดูกลุ่มอาการ นะฮะนั้นเสมหะก็จะเป็นพวกเหงื่อนะเห็นเหงื่อเห็นหวัดนะให้ให้นึกถึงเสมหะแต่ลมก็แน่นอนเจ็บการเจ็บการปวดง่วงนอนหนักเนื้อหนักตัวตัวนี้เป็นลม นั้นก็อันนี้ก็เป็นนั้นโจทย์อาจจะให้ถามว่า <coughs> กายชุ่มไปด้วยเหงื่อเจ็บทั่วกายง่วงนอนมักเป็นหวัดและไอให้ถามว่าเป็นทุวันโทษอะไร <coughs> เราก็ต้องจับหยักจับหลักแล้วแยกออกได้ <coughs> นะครับ ส่วนเสมหะกดี นะเสมหะกดีก็คือก็มีอาการเป็นไข้ไข้เนี่ยเป็นเรื่องของดีปากขม นะฮะตัวสั่น นะฮะพร่ำเพลอให้หนาวหนาวร้อนร้อนและไอ พวกนี้เป็นกลุ่มของอาการดีหรือปิตตะ แต่เสมหะจะมีอยู่ตัวเดียวคือไอ อันที่สามดีกับโลหิต นะเป็นทุวันโทษดีกับโลหิต ดีก็แน่นอนระทดรุ่มร้อน นะครับ หมองจิตมักสะดุ้งตกใจโอ้โห อาการสั้นมากแล้วก็ทำให้การจับคู่ดีและโลหิตค่อนข้างจะลำบาก นะ เพราะว่า ทดระทดรุ่มร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องของความร้อนก็ดีได้นะครับดี เป็นตัวดี แต่โลหิตเนี่ยมันก็ร้อนเหมือนกัน โลหิตก็ทำให้เกิดไข้ได้เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากอาการตรงนี้ก็ค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นต้องจำไปนะครับบางอย่างคงต้องจำไป พูดถึงการกำหนดเวลาเกิดไข้ เวลาเกิดไข้นี้ก็พูดถึงวาตะสมุฏฐานมีกำหนดสิบวัน ฮะปิตตะเจ็ดเสมหะสิบสอง ก็เราพูดไปแล้วในคัมภีร์สมุฏฐานวินิจฉัย ก็ใช้หลักเดียวกันว่า ช่วงเวลาของ สมุฏฐาน ต่างๆที่มากระทำนั้นก็จะมีเวลาของตัวเอง นะวาตะ สิบปิตตะเจ็ด นะครับเสมหะสิบสองเสมหะนี่ยาวหน่อย นะครับ แล้วก็พูดถึงลักษณะของตรีโทษที่เป็นมหาสันนิบาตหมายความว่าไงครับก็คืออาการหนักมากตรีโทษยังไม่พอ ก็ตกเข้าถึงมหาสันนิบาตเป็นสันนิบาตและมหาสันนิบาตนั้นโอกาสที่ก็คือคนใกล้ตายนั่นเอง เวลาที่มหาสันนิบาตนี้ ก็คือเกิดโทษทั้งสามตรีโทษปิตตะวาตะและเสมหะก็คือมาผสมปนเปกันหมด ทำให้เกิดมหาสันนิบาต คนไข้นั้นจะตายเพราะอาการดังนี้นั้นคนใกล้ตายดูนะฮะ ร้อนกระวนกระวายให้เจ็บทั่วกายเจ็บไปหมดเลยเหมือนถูกตีมา เชื่อมมึนมึนงงไปหมด ไม่สมปะฤดีก็คือเหมือนกับรู้สติมั่งไม่รู้สติมั่ง เย็นสถานทั้งกายนะสันตปคีก็เริ่มลดลง ผิวนวล เวียนหน้าตาเกิดลมกองละเอียดขึ้นมา การกินอาหารก็ได้น้อยเริ่มกินน้อยแล้วฮะ หน้าแตงหน้าตาแดงดังสีเลือด หน้าตากับแดงขึ้นมา เจ็บคอเจ็บหัวเจ็บในหูเจ็บทั่วกายไปหมด แล้วผลสุดท้ายก็ไม่ค่อยอยากอาหาร นอนก็ไม่หลับ ลิ้นก็รู้สึกแข็งกระด้าง นะระบบประสาทเริ่มจะไม่ทำงาน มีอาการหาวอยากนอนอยู่เรื่อยๆ ให้หนาวหนาวร้อนๆ ตัวแดงนะตัวก็แดงบางทีก็เหลืองดั่งทาขมิ้น หายใจก็ไม่เข้าไม่ออกเห็นไหมเริ่มเหลือหายใจขัด ทั้งเข้าทั้งออก นะจะเห็นว่ามันเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงของคนใกล้ตาย นะสันตปักคีก็คือตัวก็เริ่มเย็นเห็นไหมครับ ก็จะมี มีอาการของลมขึ้นมา อัสสาสะปัสสาสะก็ค่อยๆสั้นเข้าสั้นเข้า นะครับ นะร่างกายก็แปรเปลี่ยนไป อันนี้ก็พูดเป็นอาการของคนใกล้ตายซึ่งสมุฏฐานปิตตะวาตะเสมหะนั้นมาจะประชุมกันหมด แล้วก็ปล่อยให้มันดำเนินไปตกถึงมหาสันนิบาต นะถ้าเราสังเกตคนใกล้ตายหรือคนที่อายุมาก นะครับอายุมากๆหรือใกล้ตายเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆอย่างเนี้ย นะถ้าเราสังเกตดีๆก็เป็นกลุ่มอาการนะครับ ส่วนคัมภีร์นี้ก็พูดถึงมูลเหตุของโรคหกประการก็คือ การกินอาหารผิดเวลาและอิ่มนักนะฮะก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคนะครับเพราะฉะนั้นการกินอาหารเนี่ยเราก็ต้องอย่าให้ผิดเวลาหรือกินมากจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดโรคตามมาได้ อันที่สองเสพเมถุนมากเกินไป นะก็คือมีกามกิจมากเกินไปก็ทำให้เกิดโรคได้ กลางวันนอนมาก นะกลางวันนอนมากไปถ้าเราสังเกตบางทีวันไหนเราอยากนอน นอนผิดเวลานั่นเองคือมันนอนมากๆเข้าก็จะรู้สึกตื่นขึ้นมาวิงเวียน วิงเวียนขึ้นมาน้ำ วิงเวียนขึ้นมานะครับเพราะนอนกลางวันมากพอนอนกลางวันมาก กลางคืนนอนไม่หลับนะกลางคืนนอนไม่หลับร่างกายก็พักผ่อนไม่เพียงพอ นะกลางคืนนอนไม่หลับแน่นอน ความที่มีโทสะความโกรธมากก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรค หรือแม้แต่กั้นอุจจาระปัสสาวะมากเกินไป นะครับก็เป็นสาเหตุเพราะฉะนั้นถ้าเราจะมองมูลเหตุตรงนี้ ว่าเป็นการก่อโรคเราก็สามารถป้องกันโรคได้ด้วย นะถ้าเรายังไม่อยากเป็นโรคเราก็ต้องกินอาหารให้ตรงเวลาไม่อิ่มมากจนเกินไป การย่อยระบบย่อยก็ไม่ทำงานหนัก นะไม่เสพเมถุนมากเกินไปไม่นอนกลางวันมากไม่กลางคืนให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นะอย่าเครียดอย่าโทสะ นะอุจจาระปัสสาวะให้ตรงเวลาอันนี้ก็เป็นมูลเหตุเพราะสิ่งที่เราเป็นหมอเป็นแพทย์เราก็ควรจะแนะนำคนไข้ด้วย นะครับให้เขาปฏิบัติลด ต้นเหตุของการก่อโรคให้ได้ นะครับ บางครั้งเราแก้ที่ ต้นเหตุการก่อโรคโรคก็หายแล้วครับ นะโรคส่วนใหญ่ต้องมีมูลเหตุหรือมีต้นเหตุทั้งนั้นนะส่วนน้อยที่เกิดมาเองหรือเกิดจากเรื่องอื่นๆนะครับ นี่ก็พูดถึงโทษห้ามผู้ไข้พึงเว้นสิบเอ็ดประการ เวลาที่เราเป็นไข้เนี่ยนะฮะคัมภีร์นี้ก็กล่าวถึงว่า เวลาเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยก็มีการห้ามไว้ว่าอย่าอาบน้ำนะ ร่างกายอาจจะมีการปรับตัวไม่ทัน อย่าทาของหอม ทำไมนะครับการทาของหอมก็มีผลทำให้ ร่างกายนั้นต้องใช้พลังงานมากขึ้น นะครับก็ทำให้ อาจจะไข้กำเริบขึ้นได้ อย่าเสพเมถุนก็เป็นการใช้กำลังของร่างกายนะครับก็ทำให้ ความร้อนขึ้นได้ก็ไข้ก็สูงขึ้นได้ นะอย่าขัดสีร่างกายไปขัดไปสีร่างกายก็ถูกกระทบกระเทือนก็ต้องมีการสร้างเซลล์ใหม่นั้นก็ทำให้เกิดไข้ ขึ้นได้ อย่านอนกลางวัน นะครับ อันนี้ก็มีผล อย่านอนอย่าทำงานหนักแน่นอนนะฮะก็ทำให้ไข้ขึ้น แต่ที่ส่วนหนึ่งที่เราไม่คุ้นมักก็คืออย่าเอาโลหิตออกจากกาย นะห้ามไปบริจาคเลือดนะห้ามถูกกระทบกระแทกให้มีเลือดออกพวกนี้ร่างกายก็จะเกิดกระบวนการ ซ่อมแซมก็ทำให้ไข้ ขึ้นสูงได้เหมือนกัน อย่าโกนศีรษะนะฮะเมื่อปกติเวลาโกนศีรษะผมมันก็ร่วงไปนะเซลล์ของรากผมก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการ สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่ ก็ทำให้เกิดการใช้พลังงานก็ทำให้เกิดไข้ได้ถ้าเรามองเปรียบเทียบในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์มันก็เป็นจริง นะอย่าโกรธให้มากนักแน่นอนความโทสะมันก็เหมือนไฟ นะที่ทำให้เราโกรธความโกรธนะโทสะหรือไฟนี้มันก็เผาร่างกายเรา นะทำให้ไข้สูงได้ อย่านอนตากแดดตากลมนะฮะก็คือการที่มันมีแดดมีลมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะร่างกายก็ไม่สามารถจะปรับตัวได้ก็อาจจะทำให้ไข้สูง อย่ากินของมันคาว นะของมันคาวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ของมันเนี่ยมันย่อยยากในกระบวนการ ย่อยอาหารเราหรือในกระบวนการเมตาบอลิซึมก็ต้องใช้พลังงานสูง ก็ก็ทำให้เกิดไข้ได้งั้นสังเกตเวลาที่ป่วยก็จะให้กินอาหารอ่อนๆให้นอนพักมากให้นอนพักนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นสิบเอ็ดประการนี้เวลาที่เราไปตอบในภาคปฏิบัติหรือเราไปแนะนำคนไข้ก็คงต้องเอาไปใช้นะเป็นข้อแนะนำด้วยนะครับก็จะช่วยทำให้ คะแนนสอบของเราสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ส่วนกำลังโรคนะฮะที่ตามอายุสมุฏฐาน นะกำลังของโรคอันนี้เราก็คงจะคุ้นนะครับว่า เออ เราก็มีการพูดถึงไปแล้วในช่วง เราก็พูดถึงไปแล้วใน ถ้าเราผ่าน เภสัชนะครับ เภสัชนะครับเราก็ผ่านไปแล้วว่า ยาที่ใช้แก้ตามวัยนั่นเอง แรกเกิดถึงสิบหกปีเนี่ยเรารู้ว่าช่วงนี้เด็กจะเกิดโรคที่เกี่ยวกับเสมหะพิการเป็นส่วนใหญ่ ยาที่ใช้ เราก็ใช้รสหวานขมเปรี้ยว เราใช้รสหวานรสขมรสเปรี้ยวเป็นตัวยาหลักในการรักษาในช่วงวัยเด็ก สิบหกถึงสามสิบ ปี นะครับจะมีสมุฏฐานดีกำเดาโลหิตพิการ การใช้ยาก็จะใช้ยาเปรี้ยวฝาดเปรี้ยวเค็มขม นะฮะ นะฮะ ก็อาจจะมีแก๊กจำว่าเป็นคึกไปฝึกเขย่าเป็นคึกไปฝึกเขย่าก็คือเปรี้ยวฝาดเปรี้ยวเค็มขม แต่ถ้าเป็นแรกเกิดก็คือหวานเปรี้ยวขมอันนั้นวิ่งไปคากนะเด็กมีเสลดเยอะก็เลยวิ่งไปขากไปขากนั่นเอง นะฮะ ส่วน อายุที่สามสิบปีถึงอายุไขอันนี้แน่นอนวาตะมักจะกำเริบมักจะเป็นตัวก่อโทษนะก็จะใช้ขมร้อนเค็มหอม นะฮะ ก็ใช้ จริงๆมันมีฝาดอีกตัวนะขมร้อนเค็มหอมแล้วก็ฝาดด้วย นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ พูดถึงกำลังของโรคตามอายุสมุฏฐานแล้วก็ยาที่ใช้แก้ตามอายุสมุฏฐานด้วย ส่วนการพิเคราะห์โรคตาม รสยารักษาโรคแปดรสนั้น จำได้ว่า ยาแปดรสนั้น ที่เราผ่านมาในคัมภีร์ ในพระคัมภีร์ ธาตุวิวรณ์หรือเราเราผ่านมาในเรื่องของเภสัชในเรื่องสรรพคุณเภสัชนั้น ยาแปดรสได้กล่าวหนึ่งในคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ นั้นก็มีกรอนในการจำที่เราบอกแล้วว่าให้ท่องว่า ฝาดซาบมังสัง นะฮะ ขมซาบผิวหนังอ่าให้เริ่มอย่างเงี้ยโทษทีขมซาบผิวหนังฝาดมังสังเค็มเส้นเอ็น เผ็ดร้อนซาบกระดูกไม่ได้เว้น หวานใหญ่เปรี้ยวน้อย หอมเย็นซาบหัวใจ รสมันนั้นไซซาบข้อต่อทั้งปวง อันนี้ก็เป็นยาแปดรสซึ่งกล่าวในพระคัมภีร์ธาตุวิวรณ์นะครับ แล้วก็กล่าวถึงการพิเคราะห์โรคตามสถานประเทศ นะครับ เราคงจะจำได้ว่าประเทศประเทศสมุฏฐานในเวชศึกษานั้นนั้นก็พูดถึงประเทศร้อนประเทศอุ่นประเทศเย็นประเทศหนาวไปแล้ว <coughs> พอในพระคัมภีร์นี้ได้พูดถึง บริเวณ ถิ่นที่อยู่ที่เป็นที่บุคคลนั้นอยู่ตรงไหนลักษณะก็จะเกิดโรคไหนมากก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ตนเขาอยู่ด้วย นะ อย่างคนที่อยู่เกิดนะที่เกิดหรืออยู่ อยู่บริเวณที่เป็นน้ำจืดน้ำเค็ม นะฮะมีเปลือกตมมาก เกิดเพราะ โรคที่เกิดก็มักจะเกิดเสมหะลม กล้ากว่ากำเดาดีโลหิตนั่นหมายความว่าโรคที่เกิดขึ้นจะเกิดจากเสมหะและลม มากกว่าโรคที่เกิดกำเดาดีโลหิตเป็นต้นเหตุ นะครับไม่ใช่ว่าดีกำเดาโลหิตจะเกิดไม่ได้ แต่โรคที่เกิดส่วนใหญ่จะเกิดจากเสมหะและลมเป็นส่วนใหญ่ นะก็คือน้ำมากมีน้ำจืดน้ำเค็มเยอะ เช่น บางคนอยู่ชายทะเลนะครับ ชายทะเลเป็นที่ราบลุ่ม นะสมุฏฐานของน้ำตัวนี้ก็ทำให้เกิดเสมหะ สมุฏฐานของตัวนี้ก็ทำให้เกิด โรคที่เกิดกับเสมหะและลมมากนั่นเอง ส่วนสาครประเทศคือประเทศอะไร ลักษณะประเทศก็คือมีลักษณะเป็นกรวดทรายศิลามากน้ำน้อยอย่างอีสานนะครับอย่างทางอีสานเนี่ย เราเรียกว่าสาครประเทศ โรคที่เกิดก็จะเกิดโลหิตกำเดากล้ากว่าเสมหะและลมนั่นคือมักจะเป็นไข้ตัวร้อนนะครับ เป็นหัดประดงต่างๆซึ่งเกิดได้มากกว่าโรคที่เป็นหวัดนะฮะท้องเฟ้อท้องเฟ้อจุกเสียดนะฮะเป็นตัวแทนของธาตุลม เพราะฉะนั้น นะฮะการประเทศสาครประเทศ ก็ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็สังเกตว่าตัวเราเนี่ยอยู่ในส่วนไหนอยู่อยู่เป็นกันประเทศหรือสาครประเทศ ส่วนสาธารณประเทศ ก็คือปนเปกันหมดบุคคลที่เกิดที่มีทั้งกรวดทรายเปลือกตมศิลาน้ำจืดน้ำเค็มหนองน้ำ พวกนี้ก็เกิดละคนกันหมดนะฮะไม่แน่อาจจะเกิดจากลมเสมหะหรือเกิดดีกำเดา นะครับปนเปกันได้หมดนะครับ เหมือนกับทั้งกันและสาครมารวมอยู่ในที่เดียวกัน นะอันนี้ก็เป็นการพิเคราะห์โรคตามสถานประเทศนั่นเอง นะฮะกันประเทศตัวนี้นะครับสาครถ้าสาครเรานึกว่าเป็นน้ำแต่จริงๆแล้วกลับมีน้ำน้อยนะครับระวังให้ดีจำตรงนี้ให้ดี สาครประเทศในที่นี้จะน้ำน้อย แต่กันประเทศมองว่ากันประเทศน่าจะเพี้ยนมาจากกันดารหรือเปล่า ก็คงไม่ใช่แต่ถ้าเราบอกว่ากันดารคือน้ำน้อยกลับตรงกันข้ามนะครับ งั้นอย่าลืมนะครับตรงกันข้ามกันสาครนึกว่าน้ำเยอะแต่กลับน้ำน้อย กันกันดารอ่ากันตัวนี้ เพี้ยนมาจากกันดารหรือเปล่าคงไม่ใช่แต่มันคล้ายกันพ้องเสียงกันเพราะฉะนั้นก็ให้นึกถึงว่า มันไม่กันดารนะครับเป็นเป็นน้ำจืดน้ำเค็มเปลือกตมเยอะนั่นเองครับผม การพิเคราะห์การใช้ยารักษาโรคตามโลหิตชวี นะก็หมายถึงว่า คนแต่ละคนเนี่ยก็มีเลือดนะฮะเลือดอยู่ในกระแสตัวในตัว นะก็ไม่ทราบว่าเขาไป ไปรู้ได้ยังไงว่า เลือดของแต่ละคนนั้นมีรสอะไร นะก็น่าแปลกมากซึ่งก็ไม่ไม่มีการบันทึกที่มาที่ไปของตัวนี้ ก็ให้เขาก็บอกว่าคนไข้ที่ผิวขาวเนี่ยจะมีเลือดหรือโลหิตรสหวานโอ้โห ไม่รู้ก็ชิมกันยังไงเนาะ การจะใช้ยาก็ให้ใช้ยารสเผ็ดร้อนและขมเป็นคนเป็นคนเป็นตัวที่รักษาคน คนไข้ที่มีผิวขาว เผ็ดร้อนและขมอืม นะอันนี้ก็น่าสนใจลองลองนะฮะ คนไข้ที่มีผิวเนื้อขาวเหลืองเขาบอกโลหิตรสเปรี้ยว นะก็ใช้เปรี้ยวนะรักษาแล้วก็ใช้เค็ม เค็มเนี่ยถ้าเค็มก็ใส่เกลือเจือให้มากโอ้โหทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มเลยไม่ไหวเลยเนาะ อันนี้จำไว้นะฮะขาวเหลืองก็ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มใส่ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มเข้าไป ส่วนคนไข้ที่ผิวเนื้อดำแดง ดำแดงดำแดงนะครับดำและแดงด้วยอย่างคนไทย นะครับ โลหิตจะลดเค็ม แต่ปรากฏว่าโอ้พอโลหิตลดเค็มแล้วไปใช้ยาลดเค็มไม่ได้เลยก็คงไม่อยากให้เพิ่มความเค็มในเลือดอีกนะครับ ส่วนคนไข้ที่ผิวดำ โลหิตจะเค็มและเย็นมาก นะถ้าดำแดงเนี่ยเค็มอย่างเดียวแต่ถ้าผิวดำเฉยๆจะเย็นด้วย งั้นกลับให้ใช้ยาลดหวาน โอ้นะฮะอันนี้ก็ข้อสอบก็ออกบ่อยเหมือนกัน นั้น นะผิวขาวโลหิตลดหวานใช้เผ็ดร้อนขม นะฮะขาวเหลืองโลหิตลดเปรี้ยวใช้เปรี้ยวและเค็มให้มาก ดำแดงโลหิตลดเค็มห้ามใช้ยาลดเค็ม ส่วนผิวดำเค็มและเย็นให้ใช้ยาลดหวาน นะจำตรงนี้ให้ดี ส่วนการพิเคราะห์กำหนดไข้เวลาย่ำรุ่งถึงเที่ยงเนี่ยเป็นไข้เพื่อเสมหะ มักจะเป็นไข้เพื่อเสมหะเที่ยงถึงเย็นเป็นไข้เพื่อโลหิต ค่ำถึงเที่ยงคืนเป็นไข้เพื่อวาตะเที่ยงคืนถึงสว่างเป็นไข้เพื่อดีอันนี้เราเดี๋ยวลองมาดูภาพกันนะฮะ อาจารย์เคยเรียนไป นะฮะเพราะฉะนั้นแบ่งเป็นช่วงเวลา นะช่วงเวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราแบ่งออกเป็น สี่ ช่วงย่ำรุ่งถึงเที่ยงเที่ยงถึงเย็น หก ชั่วโมงค่ำถึงเที่ยงคืนนะครับช่วงค่ำถึงเที่ยงคืนเป็นไข้เพื่อวาตะ เที่ยงคืนถึงสว่างเป็นไข้เพื่อดี อันนี้คงเป็นหลักในการวิเคราะห์กว้างๆนะครับแต่ถ้าโจทย์ถามตรงนี้ก็ตอบล็อกลงไปแต่ในความเป็นจริงแล้วเราคงคงต้องใช้ปัจจัยอื่นมาดูแล้วตรวจสอบด้วย นะครับ เสมเราก็ล่องเสมหะโลหิตวาตะดีนะครับ